どうぞトライアンフモーターサイクルのブースにお集まりください。
เปิดไปเรียบร้อยครับกับบูธ Lambretta ซึ่งเป็นใน segment ของสกูตเตอร์ ที่ถือว่า เขาเรียกว่ากินเงียบ กินเงียบจริงๆแล้วเนี่ย Lambretta กับอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือ Vespario หรือ Vespa เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่มวยที่ห้ำหั่นกันมาทุก segment แล้วก็ทุกช่วงเวลาของคำว่าสกูตเตอร์เรียกวินเทจ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสของ Lambretta ที่เข้ามาน่ะแน่นอนล่ะ จะต้องเข้ามารุกและตี ใช้คำว่าตีกินในพื้นที่ segment ของเวสป้าแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรใหม่ๆ สีอะไรใหม่ๆ รุ่นอะไรใหม่ๆ แล้วที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปคือ X 300
สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่โลกของจักรยานยนต์ Triumph Motorcycle ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า Triumph เองก็ถือว่าเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่เป็นตำนานระดับโลกนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ระดับพรีเมียม สัญชาติอังกฤษอย่างแท้จริง
เราเดินดู
นะครับซึ่งปีนี้นะครับพวกเราจัดเต็มนะครับเพราะว่าเรานำรถใหม่มาทุก
สวยๆ ข้อมูล เดี๋ยวเขาก็
segment
ส่งมา
นะครับไม่ว่าจะเป็น Rocketry Modern Classic Roadster และ Adventure
หรือก็ไปหาดูได้ตามเพจต่างๆ แต่รอคอยทอล์กเราจะไม่พูดเรื่อง
ที่สำคัญที่สุดนะ
สเปค เราจะไม่พูดเรื่องโมเดล
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการเปิดตัวนะครับ
เราให้ดูรถกันสวยๆ อยากดูเรื่องสเปคก็ไปดูในเพจในเว็บไซต์ที่เขาดังๆกัน
รถ 10 รุ่น ด้วยกันเราจะเห็นพร้อมกันที่นี่ครั้งแรกในเอเชียขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
<laughs> แต่ตัว X 300นี่น่าขี่น่าลองขี่เหมือนกัน
จัดเต็มแน่นอนนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารของเรานะครับ Commercial Operation Manager บริษัท Triumph Motorcycle Thailand นะครับ คุณชินศักดิ์กิติอมรกุลครับ ปีนี้อย่างที่ผมบอกไปจัดเต็มทุก segment
ขออนุญาตสอบถามครับ
รวมถึง 10 รุ่น พูดถึง
อันนี้เป็นสื่อมวลชนจาก
ความ special
Rider Focus พี่วสันต์ซึ่งจริงแล้วพี่วสันต์เดี๋ยวเราต้องมีเรื่อง talk กันเยอะ เพราะว่าเป็นรุกเป็นพี่วสันต์เนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของรางวัล Bike of the Year ด้วยครั้งแรกของเมืองไทย เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยววันหลังจะคุยกับเขาแต่วันนี้ขอประสบการณ์ของพี่สันต์มากกว่า 20 ปีแน่นอน Lambretta กับตัว X 300ที่เขาเปิดมา หรือทั้งคำว่าแบรนด์ Lambretta ในเมืองไทยอ่ะพี่สันมีประสบการณ์คิดว่ายังไงกับแบรนด์นี้ครับ
คิดว่ายังไงอ่ะเป็นคำถามที่ง่ายนะแต่กว้างมากเลยอ่ะ
ใช่ฮะผมจี้จุดเลยครับจี้ประเด็นตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคน
<laughs> จริงๆแล้วตัว300ที่ออกมาแล้วก็เซอร์ไพรส์นะรถสวย
ครับ
น่าขี่แหละแล้วก็มีโอกาสได้ไปจับแวบๆแล้วนิดหน่อย
ครับ อ๋อเหรอฮะ
นิดนึงนิดนึง
แล้วได้ลองยัง
อะไรนะ
ได้ลองหรือยัง
ขี่นิดนึง
ได้เห็นนิดหนึ่งเป็นยังไงความรู้สึก
ก็ อารมณ์มันจะต่างกับ รถญี่ปุ่นนะสิ้นเชิงคือถ้าเราชินกับการขี่รถญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ของ
อ่าอ่าอ่า
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องแบบ จี๊ดจ๊าดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเป็นอารมณ์อย่าง ทางแรมเนี่ย มัน จะให้ความรู้สึกในเรื่องของ พละกำลังที่ ทำให้คุมรถง่ายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้เน้นความเร็วต้นสักเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ บอกเลยว่าตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะดำนะเขียน แต่มันดูทันสมัยขึ้น
อืม
ดูน่าขี่นะราคาแสนกลางๆก็ โอเคอยู่
อืม
ไปได้ไปได้
แล้วพี่สันว่าถ้าเกิดจริงๆแล้ว Lambretta กับเวสป้าเขาก็ขิงกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วเนี่ย พี่สันคิดว่าเป็นคนละตลาดไหมหรือเป็นมวยถูกคู่
จะเรียกว่ามวยถูกคู่มันก็ใช่นะเพราะว่า มัน ตลาดในสไตล์รถสกูตเตอร์คลาสสิกเนี่ย มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนี่แหละทางนี้
<laughs>
แล้วก็ น่าจะใช่แหละแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะของการตลาด มันก็ต้องขิงกันอยู่แล้ว นะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะทำเรื่องของ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้มากกว่านั่นเอง
สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งครับในส่วนข้างหน้าชุดหน้าของตัว X 300ของ Lambretta ที่เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่กันเนี่ย ถ้าช่วงหน้าที่เป็นคอสปริงอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ดัมแต่มันเป็นผ้าดิสด้วยดิสเบรกเนี่ย มันความรู้สึกมันเป็นยังไง กับการให้ตัวหรือการยุบการโชว์หรือจะทำให้การขับขี่มันดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะสะท้านไหมหรือมันยังไง
อันนี้ ยังไม่มีโอกาสได้ทดลอง จริงเต็มตัวนะยาวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้มีโอกาส นะครับตอนนี้บอกไม่ได้หรอกแต่ก็มีข้อสงสัยเหมือนกับคุณมันแหละที่เห็นแล้วก็ในความรู้สึกนะ ว่าแบบเฮ้ยมันจะ เป็นไงวะอะไร ดีหรือเปล่า
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างครับ Rider Focus
ก็ ถ้าฝากก็ทุกๆคนแหละที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อะนะ ขี่ให้สนุกขี่ให้ปลอดภัยมันตอนนี้ ขี่ระมัดระวังก็แล้วกันนะครับมีความสุขมากๆกับปีใหม่ที่จะมาถึง
ได้เรื่องดิ ขอบคุณครับ Lambretta อยากรู้เรื่องข้อมูลลึกๆไปดูที่เพจอื่น อยากรู้เรื่องสเปคไปดูที่เพจหรือเว็บไซต์อื่น อยากอะไรที่มันมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างค่อยมาดูที่เราก็ได้เราไม่ว่า ทำไปเล่นๆทำไปขำๆ แต่รอดูเรากลับมาทำจริงจัง
แต่เอาตังค์จริงๆ
เอาตังจริงๆผมครับ